สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูอ้อนะคะในวิชา พี บี แอล ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเนื้อหาของเราก็คือสาเหตุและลักษณะของภัยพิบัติดินโคลนถล่มนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมีคลิปสั้นๆนะคะ ให้เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆสังเกตนะคะว่าภัยพิบัติแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะดินโคลนถล่มนี้นะคะ เกิดในที่ประเทศตุรกีนะคะ เด็กๆสังเกตว่าดินโคลนที่ถล่มลงมานะคะ มีความเร็วขนาดไหนนะคะ ทำให้เกิดน้ำท่วมขังตามหลายพื้นที่เลยนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หก คนนะคะ แล้วก็สูญหายอีก สอง คนค่ะ ต่อมานะคะ เป็นคลิปนะคะที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นดินถล่มเช่นเดียวกัน อันนี้จะมีความรุนแรงมากเลยนะคะ เด็กๆ ลองดูสักนิดนะคะจากสภาพดินที่ถล่มลงมานะคะ ก็ทำให้บ้านเรือนนั้นเสียหายนะคะ มากเลยทีเดียวเด็กๆสังเกตภาพตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันต่อนะคะ ซึ่งจากภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ ดินถล่มหรือโคลนถล่มนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่มากมายเลยนะคะ แล้วก็รุนแรงมาก ซึ่งดินถล่มหรือโคลนถล่มนั้นคืออะไรนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ของมวลดินและหินนะคะ ลงมาตามลาดเขาด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลก และจะมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โดยน้ำจะเป็นตัวลดแรงต้านทานในการเคลื่อนที่ของมวลดินนะคะ และน้ำก็จะเป็นตัวที่ทำให้คุณสมบัติของดินที่เป็นของแข็งเปลี่ยนไปเป็นของเหลวได้นะคะ ก็คือจะไหลลงมา ดินถล่มนะคะ มักเกิดจาก มักเกิดตามมาหลังจากที่น้ำป่าไหลหลากนะคะ เมื่อน้ำป่าไหลหลากพัดมานะคะ ก็จะพัดเอาโคลนมาด้วยนะคะ ในขณะที่เกิดพายุฝนตกหนักรุนแรงต่อเนื่อง หรือนะคะ หลังจากเกิดแผ่นดินไหว แล้วก็ในบางครั้งเกิดจากการที่ดินยุบตัวได้เช่นกันค่ะ นะคะ นี่ก็คือภาพความเสียหายนะคะ ที่ดินหรือโคลนนะคะ ถล่มลงมานะคะ ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับหมู่บ้านต่างๆมากมายเลยนะคะ ซึ่งกระบวนการการเกิดดินถล่มหรือโคลนถล่มนั้นนะคะ ก็เกิดเมื่อฝนตกหนักนะคะ น้ำก็จะซึมลงไปในดินอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ดินนะคะ ก็จะอุ้มน้ำจนอิ่มตัว แรงยึดเกาะระหว่างมวลดินก็จะลดลง ระดับน้ำใต้ผิวดินนะคะ ก็จะสูงขึ้น จะทำให้แรงต้านทานการเคลื่อนไหลของดินนั้นลดลง เมื่อน้ำใต้ผิวดินนะคะ มีระดับสูงก็จะไหลภายในช่องว่างของดินลงมาตามความชันของลาดเขา เมื่อมีการเปลี่ยนความชันนะคะ ก็จะเกิดเป็นน้ำผุด แล้วก็เป็นจุดแรกที่มีการ เลื่อนไหลของดินนะคะ เมื่อเกิดดินเลื่อนไหลแล้วก็จะเกิดต่อเนื่องขึ้นไปตามลาดเขาค่ะ นะคะ ก็จะภาพดินถล่มนะคะ อันนี้คือลักษณะของดินถล่มอีกหนึ่งแบบ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะคะ ต่อดินถล่มหรือโคลนถล่มนั้น มีลักษณะยังไงนะคะ ก็จะอยู่ติดภูเขาค่ะ แล้วก็ใกล้ลำห้วย มีร่องรอยดินไหลนะคะ ดินเลื่อน หรือรอยแยกของพื้นดินบนภูเขา อยู่บนเนินหน้าหุบเขาค่ะ และเคยมีโคลนถล่มมาในอดีต นะคะ ถูกน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ท่วมบ่อย มีกองหินนะคะ เนินทราย ปนโคลน แล้วก็ต้นไม้นะคะ ในห้วยใกล้หมู่บ้าน พื้นห้วยนะคะ จะมีก้อนหินขนาดเล็กใหญ่อยู่ปนกันตามตลอดท้องน้ำนะคะ นี่ก็คือพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ต่อมาเราจะสังเกตได้ยังไงนะคะ หรือมีสิ่งบ่งบอกก่อนไหมนะคะ ว่าจะมีดินถล่มลงมานะคะ อันดับแรกค่ะ ก็คือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อวัน ระดับน้ำนะคะ ในห้วยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สีของน้ำนะคะ เปลี่ยนเป็นสีของดินบนภูเขา มีเสียงดังอื้ออึงนะคะ ผิดปกติดังมาจากภูเขาแล้วก็ลำห้วย น้ำท่วมหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ นี่ก็เป็นข้อสังเกต ส่วนเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราจะรับมือกับภัยพิบัติดินถล่มหรือโคลนถล่มยังไง ข้อควรจำนะคะ เมื่อเกิดฝนตกหนักหรือเกิดแผ่นดินไหว ก็มักจะเกิดดินถล่มตามมานะคะ ให้นั้นให้เรานะคะสังเกตสีของน้ำที่ไหลผ่าน หากมีสีขุ่นข้นนะคะ อาจเกิดภัยดินโคลนถล่มนะคะ เมื่อเกิดดินถล่มจะเป็นอันตรายต่ออาคาร สิ่งปลูกสร้าง เส้นทางคมนาคมนะคะ ถูกตัดขาดเสาไฟฟ้าแล้วก็ต้นไม้ล้มนะคะ สีของน้ำนั้นเวลาเด็กๆ ไปเที่ยวน้ำตกเช่นเดียวกันนะคะ เวลาไปเล่นน้ำตก ถ้าในขณะที่เล่นอยู่ สีของน้ำเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ น้ำมีความแรงขึ้นนะคะ ก็ให้เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วก็หนีให้พ้นจากจุดบริเวณนั้นนะคะ นั่นก็จะทำให้เด็กๆรอดพ้นจากภัยพิบัตินั้นได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อควรปฏิบัติทำยังไงนะคะ หลีกเลี่ยงการสร้างบ้านอาอาศัยนะคะ อยู่ในบริเวณที่เคยมีเหตุการณ์ดินถล่มหรือบริเวณหุบเขานะคะ พื้นที่ที่มีความลาดชันสูงนะคะ พื้นที่ลาดลุ่มแอ่งกระทะ พื้นที่ร่องน้ำ พื้นที่ถมดินใหม่ที่มีความลาดชัน หากว่าท่านนะคะอยู่ในบริเวณที่อันตรายนะคะ ให้สำรวจพื้นที่โดยรอบนะคะ เพื่อเตรียมการหนีภัย ควรปลูกพืชยึดหน้าดินบริเวณเชิงเขานะคะ แล้วก็พื้นที่ลาดชัน เพื่อลดความเสี่ยงของแผ่นดินถล่ม สังเกตอาการนะคะ หากฝนตกหนักก็ควรที่จะอพยพไปสู่พื้นที่ที่ปลอดภัยโดยเร็ว สังเกตพื้นที่รอบที่อยู่อาศัยนะคะ หากพบสิ่งบอกเหตุที่มีโอกาสเกิดดินถล่มนั้น เราก็ต้องรีบแจ้งหน่วยงานเพื่อที่จะให้เขาดำเนินการรับผิดชอบแก้ไขโดยเร็วค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการนะคะในการปฏิบัติ แล้วก็การสังเกตว่าแบบไหนที่จะเกิดดินถล่มหรือโคลนถล่มนะคะค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ภาระงานในสัปดาห์นี้คุณครูจะให้เด็กๆนั้นเขียน mind mapping นะคะสรุปความรู้สาเหตุแล้วก็ลักษณะการเกิดภัยพิบัตินะคะ ความรู้ที่เรียนมาในคลิปต้นๆนะคะ กลับไปย้อนดูกลับไปศึกษานะคะ แล้วก็ทำใบงานชิ้นนี้ออกมา ใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะ สวยๆเลยตกแต่งให้สวยงาม ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งมายังคุณครูอ้อนะคะ S A R O C H A สองห้าสองแปด นะคะ แอดไลน์ Teacher มานะคะ แล้วก็ทำการส่งมา Teacher จะตรวจให้สำหรับวันนี้นะคะ คลิปของครูอ้อหมดแล้ว ไว้เจอกับครูอ้อในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ